มีศิลปินชายที่ชื่อขึ้นต้นด้วยพอพานคนไหนที่พวกน้องชอบ
พีพีก็ได้ค่ะ
พีทพีท
พีทองเสือ พ็อกซี่
พีพี
พีจะเดิน
อะไรนะ
พีพีกิต
พิวกินนะคะ
พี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 อยู่แล้วค่ะ
ถ้าชอบพีพีขนาดนี้กล้าไปกินโยเกิร์ตต่อหน้าพีพีป่ะ
ป้า ไปค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปกินโยเกิร์ตอะรบกวนกดไลค์เพจ ซี พี Meiji Thailand หน่อยได้ไหมไลค์แล้ว
ก็แล้วค่ะ
อันนี้เป็น ซี พี Meiji โยเกิร์ตรส Red Berry Whole Grain นะครับ ต่อไปเป็นรส White Peach อันต่อไปเป็นรสอาซาอิเบอรี่ผสมกับข้าวไรซ์เบอรี่ด้วย
อร่อยมากเลยค่ะ
กลมกล่อมมากค่ะ
มี texture ดี หนูว่าพีพีเลิศกว่านะ
ถ้าน้องถ่ายรูปกับ photo frame พี พี ไปวันนี้ครับ แล้วถ้าเอารูปเนี้ยไปโพสต์ลง X หรือ Facebook นะ พร้อม Hashtag MeijiYoghurtxPPKrit รับสินค้าฟรีและสุ่มของรางวัลหนึ่งชิ้น อยากปะล่ะ เออ นั่นแหละดีใช่อ่าโพสต์คู่ พี พี
บูธกิจกรรมสนุกๆ จากโยเกิร์ตเมจิ Double Zero มีแค่ สอง วันเท่านั้นนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้น ที่ Center Point สยามมากันเยอะๆนะ โยเกิร์ตอร่อยและของรางวัลเยอะมาก ถ้าใครพลาดกิจกรรมนี้แล้วอยากลองกินโยเกิร์ตเมจิ Double Zero สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลย ถ้วยละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ